มาจะเป็นยังไงทุกคนครับถ้าเกิดว่าเรานั้นเอาเด็กไปสังเวยในภูเขาไฟที่หิวกระหายนะ โอ้ยพวกนายว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง
เด็กก็ต้องอาบน้ำอุ่นเลย
ไม่นะเด็กผู้น่าสงสารจะตกลาวาซะแล้ว
คือเราอยากจะพิสูจน์ว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนั้นน่ะมันสามารถสังเวยได้หรือไม่อะเพราะว่าตัวเรายังสังเวยได้เลยนะนับเป็นหนึ่งนะเว้ย
พอพูดแบบนี้แล้วก็นึกถึงสัตว์ที่มันตายเป็นศพเลยอ่ะ
เราจะเอาไปเผาได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองดูในวันนี้นะถ้าเกิดว่าเราเจอซากสัตว์อะไรเก็บไว้นะเว้ยเราจะลองดูให้หมดเลยว่าวันเนี้ยอะไรสามารถสังเวยได้บ้างโดยเฉพาะเด็กนะจะลองดูนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับและในวันนี้ทำไมเอเลี่ยนนายไม่เล่นเอเลี่ยนแล้ววะนายมาเล่นในนับขนาดนี้ทำไมวะ
ก็ฉันอยากเปลี่ยนบริบทบ้างอ่ะจะเกิดฉันเบื่อและเอเลี่ยน
โอเคงั้นหาของดีๆมาให้พวกเรานะเฟลย
ได้เลยรอเลยละกันพวกนาย
ฉันก็อยากเปลี่ยนบริบทเหมือนกัน
ฉลามนี่เล่นมานี่ใช้คลาสตัดไม้บ่อยมากเลยทุกคนแต่เพื่อทีมฉลามเพื่อทีม
นึกเขาไว้หน้าของต้นไม้
ใช่ สงสารฉลามเหมือนกันนะอนาคตอยากให้มีตัดไม้ที่มันโหดกว่านี้อะเนาะระดับ5ดาวอะเนาะ
ใช่มาถึงแล้วใช้เลื่อยไฟฟ้าอะไรแบบนี้
โอ้โหโหดเกิน
แต่ได้โปรดเถอะให้ฉันหลุดพ้นจากการตัดไม้สักทีอ่ะฉันก็อยากยิงปืนได้เท่บ้างอ่ะ
แล้วฉันไม่ตัดไม้แล้วฉันขอหาของกันเลย
ไปหาเลยนั่นแหละหน้าที่นายเอเลี่ยนนายต้องเปิดกล่องให้ครบที่สุด
เจ็บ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 โอ้เจอกล่องแล้ว
แต่ระวังนะเว้ยนายจะตายได้นะเพราะว่านายเล่นตัวที่มีอาวุธนายยังตายเลยเอเลี่ยน
นายคิดว่าฉันกลัวจะกราบโอ้ได้ของดีกูแซกอะกูแซก
ว้า
โอ้
ว
ย
ใช้เลย
ฉลามนายตัดไม้ไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะล่าขากระต่ายไว้ให้เราแลกกันนะเว้ย
โอเค
หน้าที่ใครหน้าที่มันนะทุกคนต่างคนต่างหน้าที่นี่แน่นี่แน่กระต่ายอย่าหนีซะเว้ยในระหว่างที่กำลังวิ่งหาขากระต่ายแล้วก็หนังหมาป่าทุกคนไม่เจอเลยว่าตั้งแต่เช้าว่าฉลามอะไรนี่
ฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยอะเจ้ากอบ
โอ้โหจะมาคาดหวังอะไรวะมันหาไม่ได้ทำโอกาส drop มันหายากขึ้นมาเนี่ยทุกคนกระต่ายไม่มีขาเลยเหรอแล้วที่ทุกวันนี้ใช้อะไรเดินฮะ
หรือว่าปืนนายอ่ะมันละลายทุกส่วนของร่างกายกระต่ายไง
ไม่จริงเว้ยจะใช้ปืนนี้หาของมาตลอดเนี่ยมันไม่มีเลยมันไม่ drop ให้เลยไงขากระต่ายเนี่ยเอามาหน่อยเอาขามาหน่อยโอเคได้มาหนึ่งขาแล้ว
นายข้านายก็เก็บเนื้อมาด้วยนะเจ้ากอบ
ขอแลกเป็นกระเป๋าดีก่อนแล้วหลังจากนั้นเอาผิวหมาป่ามาแลกเอาเป็นขวานดีต่อเลย และนี่ก็คือของที่เล่นหามาแล้วเนี่ยโอ้เยอะแยะเชียวไง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่าศพอะไรพวกนี้จะกราบตรงนั้น
โอเคทุกคนผมเจอปืนไรเฟิลนะเดี๋ยวผมจะลากปืนนี้ไปให้ฉลามแล้วกันนะฉลาม
อ๋อลากมาไว้ที่บ้านได้เลยนะ
อาจจะไม่ได้แรงมากปืนนี้แต่ก็มีไว้ก่อนดีดีกว่ามีขวานเอาไว้ฟันเฉยๆ
ใช่ ยเพราะเกมนี้ไม่อยากเข้าไปตีใกล้ๆเลยมันเจ็บ
ถูกต้องเลยไงยกเว้นนายจะมีวิชาทอร์นาโดโจมตีไง
อาจารย์สำนักไหนสอนฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
ทุกวันนี้ฉันจะทำไม่เป็นเลยทอร์นาโดโจมตีนะ
มันทำยากมากเลยนะ
เดินมันหมุนแล้วก็ตีอุ้ยไม่เซียนนะปกติเซียนแต่กระเดิดโอ้ยเจ้าหมาตัวนี้ช่างน่าสงสารจริงๆถ้าเจอหมากำลังนอนหงายหลังอยู่อ่ะพวกนาย
มันมีชีวิตอยู่หรือว่ามันตายแล้วอ่ะเจ้ากอบ
มันมีอยู่แต่มันดอนกระดิกกระดิกเดี๋ยวนั้นนายไม่ใช่เต่านะเฟ้ยนายก็พลิกตัวมาสิได้เป็นเต่าว่าไปอย่างปะเถอะ
มันลุกยากขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าหมา
อันนี้ฉันส่งเสริมให้ละกันนะไปเกิดใหม่ซะเรียบร้อยเอาหนังมาด้วยแจ๋ว
ไม่ได้จะช่วยมันพลิกตัวเลย
ช่วยมาพลิกตัวก็มากัดฉันสิแหมพวกนี้มันชอบลอบกัดอยู่แล้วฉลามเราอย่าไปใจดีกับมันเลยนะ
จะได้ปืนไรเฟิลยาวแล้ว
ว้าว เกมนี้มาโอเคกลับบ้านก่อนนะทุกคนของเต็มแล้วว่ะกระเป๋านี่อยากมีเยอะๆมากเลยมันมีน้อยเกิน15นี่
15ไม่พอเนาะ
ใช
ใช่อย่างน้อยต้อง 25
่
และสูงสุดก็เป็น25ซะด้วยดิ
คราวหลังนี่คือหัดเอากระเป๋าโดเรมอนมาแทนได้ไหมจะได้ใส่ได้ไม่จำกัดไปเลย
หรือไม่ก็พกกระเป๋าสัก 3-4 อันนะ
พกอะไรเยอะแยะ
เอาล่ะทุกคนนี่เอาของมาวางไว้ก่อนจำเนียกก่อนผมได้ฐานมาเยอะมากเดี๋ยวเราก็ฐานนี้มาใส่ในกองไฟของเราไปไว้เหอะแล้วก็หนังหมาป่านี่มาเก็บไว้ด้วยนะแยกไว้เอาเหล็กไปใส่ในเครื่องบดเลยคือตัวผมทุกคนครับมันมี skill talent อันนึงอยู่นะซึ่งเวลาเราใส่เหล็กใช่ไหมมันจะคูณเหล็กให้ผมนะทุกคนฉะนั้นพวกนายต้องเหล็กไหมฉันเป็นคนใส่
ได้เลยเจ้ากบฉันเก็บมาแบบเบิ่มๆเลยอ่ะตอนนี้
เหล็กมันจะได้แบบพิเศษมากกว่าเดิมนะนี่จำนวนตอนนี้มี25แล้วเยอะมาก
อ้าวถุงยักษ์
ว้าว
เอาล่ะฉันมีก่อนพวกนายแล้วตอนนี้
หาพวกฉันด้วยเอเลี่ยน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวหาเพิ่ม
นี่คะมาเลยเข็มทิศแล้วก็เป็นเวลานะทุกคนบอกค่ะมาสำคัญมากพวกนี้เดี๋ยววันนี้ผมไปช่วยเด็กคนแรกแล้วกันขอไปช่วยแบบเดี่ยวๆได้ไหมอยากลองโซโล่บ้างไง
เฮ้ยเอาเลยเจ้ากบฉันยินดี
มา
ใช
เดี๋ยวจะลอง่เลยเด็กคนแรกอยู่ใกล้มาก
เด็กคนแรกไม่ใช่ปัญหาของนายเลยอ่ะเจ้ากบ
พอคนสองคนสามเท่านั้นแหละน่าจะเป็นปัญหาแล้ว
โอ้โหดูถูกกันนั้นเลยไม่มีปัญหาสักคนแหละพวกนายชนะแต่อยากจะมีปัญหากับพวกนายแทนได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ย จะไม่มีปัญหาอะไรกับพวกเรา
ไอ้เจ้ากบปัญหาเรื่อง
เด็กคนแรกแบบน่าจะดีใจในแวบแรกว่านึกว่าเรามาช่วยที่แท้เราจะเอาน้องไปสังเวยน่าสงสารจริงๆ
ฉลามไม่มีข้าวป่ะฉลาม
อ้าวศัตรูนั่นก็ทำอยู่ไม่ใช่เหรอเอเลี่ยน
ทำไหนอะฉันไม่เห็นอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
พี่มาช่วยผมแล้วล่ะครับใช่แล้วน้องพี่มาช่วยแล้วช่วยส่งไปโลกหน้า
เฮ้ยอย่าไปเฉลยดิเจ้ากบให้เขามีความหวังว่าจะรอดหน่อยสิ
จะกบในมาคนเลว
เมื่อกี้ก็พูดในใจฉลามถึงแม้ว่าจะเสียงดังไปหน่อยก็เถอะ
โอ้โหพูดในใจนี่เอง
แต่ว่าเราต้องวางน้องทุกคนครับไว้นอกก่อนนะถ้าวางไว้ด้านในเดี๋ยวน้องเขาจะไปสร้างเต็นท์แบบนี้จะไม่ได้นะทุกคนทำไมพี่ไม่เอาผมไปอยู่ที่เต็นท์ล่ะคะผมอยู่ตรงนี้ผมกลัว
ทำไมดูน่าสงสารจังเลยอ่ะเจ้าน้องหนู
ใช่อยู่นี่ไปก่อนนะใครอย่ามาหยิบเขาเสียงโอ้ย
น้องบอกว่าพี่ควรไปกินน้ำมะนาวก่อน
<laughs> พี่ขอโทษนะแล้วพี่ก็ขอโทษคนดูด้วยเสียงอาจจะไม่ดีช่วงนี้เอาล่ะทุกคนงามนี่หยิบเด็กมาไม่ใช่หยิบเด็กหยิบเนื้อมาใส่ในหม้อโอ้จะหยิบเด็กมาใส่ในหม้อแล้ว
ถ้าต้มได้นี่เท่เลยอะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็เทแน่ฉลามจะได้ต้มแน่แต่ต้มในหม้อใหญ่หน่อยนะเป็นหม้อภูเขาไฟลาวาแน่โอ้โห
เนี่ยเตรียมตัวเลยน้องหนู
งั้นต้มแบบโหดร้าย
คือถ้าเกิดว่าสังเวยได้จริงนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคือมันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆทุกคนว่าจะได้ไหมทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ขอสองหน้าครั้งสุดท้ายหน่อยนะจ๊ะหนู
โอ้โห
เฮ้ยโหดร้ายฉันว่านะถ้าเป็น secret อะก็เป็นไปได้เลยนะเจ้ากอบการเผาเด็กอ่ะ
ไม่แน่นะแต่เกมเขาจะทำจริงเหรอวะมันดูโหดร้ายเกินไปมากเลยนะเนี่ยและไม่แน่ใจด้วยว่าคลิปนี้จะติดเหลืองไหม
เสียสุดๆเลยอ่ะทุกคน
เงียบๆไว้ก่อนตอนนี้
อาหารไม่มีอ่ะหิวมาก
นี่จะมีศัตรูอยู่จะมีศัตรูอยู่จะเก็บไว้ในตัว2 อัน 3 อัน
ไงตรงนี้ก็มีฉลาม
โอ้ย อ้าวปีเหลือมองไม่เห็นน่ะ
อ๋อความหิวมันทำให้นายตาลายหรือไงวะ
ใช่ มาเลยฮะดูสิโอ้โหฐานตรงนี้อยู่นี่เลยอุ้ยแล้วดูดิแมงป่องโคตรเยอะทุกคนมันแอบอยู่ในป่าหญ้าตรงนี้นะอุ้ยหลุมอะไรวะเนี่ยโอ้ยเพิ่งเคยเจอหลุมแมงป่องพวกนาย
โอ้ ย
ไหนฉันขอดูด้วยแย่
ด้านล่างมีกล่อง1 อันนะคะดูดิโคตรน่ากลัวเลยเอเลี่ยน
อุ้ยทำฉันขนลุกเลย
นายดูดิขนลุกเป็นไงวะ
ดูดิเห็นป่ะเห็นขนพองป่ะที่หัวเห็นป่ะ
โอ้โหไหนวะขนพองไม่มีขนสักเส้นขนมาอยู่ตรงไหนวะ
ตานายมองไม่เห็นจริงดิจะกราบ
ต้องถามว่าตานายมองเห็นได้ไง
แล้วพวกนายจะเอาไงอ่ะจะแบบลุมไหมลุมแมงป่องอ่ะ
อ่ะลองดูก็ได้มาลองลุมแมงป่องก่อนอุ้ยโจมตีง่ายอยู่แมงป่องเนี่ยแต่เยอะนะเยอะ
ก็ลงไปฆ่าดิไอ นัดเดียวเองดูดินัดเดียว
นี
เฮ้ย่กระจอกกระจอกเลย
เคลียร์แล้วเรียบร้อย นักผีพนันอย่างฉันนี่จะได้ของดีหรือเปล่าขอดูเลย
โอ้ย
โอ้โหได้พิมพ์เขียวอ่ะฉันแน่
ฉันได้คอสบอล
ฉันก็ได้คอสโบแล้วก็ไม่มีบอกด้วยว่าได้ดีหรือไม่ดี
เฮ้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่หีบธรรมดาก็ได้นะเอเลี่ยน
ก็คงจะอย่างนั้น
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเคลียร์แล้วทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นโซนเบิร์ดโซนตรงไหนเคลียร์ให้หมดเลย
<laughs> จะทำให้ไม่เหลืออะไรสักที
เราจะปล่อยที่นี่มันโล่งๆนะไม่มีศัตรูแล้วค่อยเอาเด็กมาสังเวยยิงไป
อาจารย์ อาจารย์
จึ๊บ
นี่ยิงจากอะไรอันนี้เลย
ขอยิงด้วยต้องยิงตัวบอลก่อนมันเป็นตัวตีไกลนะทุกคนนะอันตราย
ช่วยฉันระยะใกล้ด้วยสิพวกนายโถ่ไอ้แย่
โอ้ยิงไม่โดนโทษทีกระสุนจะมา reload โคตรนานนะเพราะไม่มี perk นายช่วยเอเลี่ยนปั๊บเรียบร้อ่ยเปิดดูซิจะมีอะไร
นี่แน ฉันได้ potion
โอ้ได้เป็นพิมพ์เขียวแล้วแหม่ปะเถอะ
ว้ายแล้วมืดแล้ว
ว่านายกลัวอะไรอ่ะฉลาม
เอ้ยระหว่างนั้นเราไม่มีหอคอยให้ยืนเหมือนครั้งก่อนนะเว้ย
โอ้เราไม่เจอหอคอยนะ แล้วฉันวิ่งกลับบ้านเลยแล้วกันตาเนี่ย
ไม่กลับบ้านไปก็ดีกลับไปก่อนเอ้ยมีคนตรงนี้หนึ่งคนยิง
รีบกลับรีบกลับเร็วฉันช่วยส่องอยู่
อันเนี้ยศัตรูเคยมาเหยียบแม่เจ้ากอบฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะว่าศัตรูมาเหยียบเป็นยังไงอ่ะ
นายไม่เคยเห็นแล้วฉันจะเคยเห็นได้ไงวะเราก็เล่นพร้อมกันฉลาม
ถามแปลกๆ
ก็ฉันไม่รู้ไงว่านายเคยเห็นหรือเปล่า
เอาล่ะเตรียมสตูไว้ผมจะเตรียมไว้เยอะๆใครก็สรรหาน็อตไปวางในหม้อวะน่ะอยากกินแคลเซียมหรือไงฮะ
มันมีแคลเซียมด้วยเหรอน็อตเนี่ยจะกรอบ
ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ
มันต้องเป็นธาตุเหล็กสิ
อันนี้ไม่ใช่เหล็กธรรมดาเหล็กสนิมด้วยไงสิ่งที่เราไม่เคยลองก็คือศพหมาป่านี่ก็ยังไม่เคยลองเดี๋ยวลองดูซิว่าศพหมาป่านั้นสังเวยได้หรือไม่โยนไปเลยปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะพวกนาย
ไม่จริงนะมันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างดิ
ไม่มีอะไรเนี่ยฉลาม
เดี๋ยวนะภูเขาไฟลาวาเอ้ยเดี๋ยวสังเวยเอ้ยเดี๋ยวมันโยนตรงไหนก็ได้นี่ใช่ไหมนี่ไง
อ๋อนี่ไงได้อยู่จะกราบ
ศพมันหล่นตรงไหนก็ได้แต่ขอเป็นลาวาไหนลองโยนใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉลามนายอยากเอาเด็กเป็นคนสังเวยไหมฉันให้เกียรตินาย
โอ้ยได้เลยได้เลย
ให้เกียรติความชั่วกับนาย
จะกบขอไม่รับสิ่งชั่วร้ายไว้
อะไรลิ้นเป็นอะไร
นี่ฉันต้องเป็นคนชั่วในสายตาทุกคนกันเลยเนี่ย
มาเลยฉลามนายอยู่ไหนแนวเด็กมาใส่ลาวาเลยหน้าที่นาย
น้องจ๋าอยู่ในถุงแล้วทำตัวดีๆนะ
ต่อไปก็อยู่ในลาวาทำตัวดีๆนะน้อง
ไปฉลาม
หามุมดีๆหามุมทิ้งดีๆแบบตรงๆ ไปมาไป
มามามาฉลามโดนไป ฉลามไป ฉลามนั่นเป็นคนเลวเกิน
ฉันอยู่ข้างล่างมาช่วยฉันด้วย
เนี่ยก็หูการตอบสนองหรือไม่เหตุการณ์นี้ทุกคนว่ายังไงกวางก็มาด้วยเลียนปะเถอ
โอ้ my god
ขนาดหมาป่ายังช่วยเด็กแต่ฉันก็เผาเด็กหมาป่าเลยผัดฉัน
แสดงว่าหมาป่าจะเป็นคนดีก็ได้นะเห็นนายจะทำเด็กไงเลยโดนเลยไง
นี่ฉันช่วยฉลามเรียกฉลาม
พวกนายถ้าเกิดมาช่วยแล้วมีเด็กอยู่ในกระเป๋าสังเวยเลยเพราะว่าตอนนี้ฉันล่อกวางให้อยู่
นี่เด็กนั่งอยู่นี่ฉลาม
เอ้ย ลงไปเลยเอ้ยจ้า เฮ้ย
เฮ้ยเด็กไม่เป็นไรจะกบเด็กวาบ
เด็กมันวาบกลับขึ้นมา
ความลับก็คือเด็กมีพลังวิเศษ
เฮ้ยฉลามนายเอาไปปล่อยข้างบนดิเย่
อีกสักทีฉันไม่เชื่อ ปล่อยไปเลย
เด็กก็ไปวาบเกิดตรงนั้นโนแสดงว่าเด็กไม่เป็นอะไรไม่สามารถสังเวยได้นะทุกคนนะ
โอ้ย และถ้าเป็นเนื้อหมาป่าอะไรแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเนื้อหมาป่ามันเป็นแค่เนื้อลองดูก็ได้ไหมอยากลอง
ส่งน้องไก่อะไรไป
โอ้แต่ว่าดูดิทุกคนเราได้ของดีเยอะมากเลยนะเป็นสร้อยพวกนี้อ่ะ
มีอะไรสังเวยอีกไหมเนี่ยเอ้ยแต่ว่าแต่พวกเราไม่เคยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ่ะแบบไต่ขึ้นไปอ่ะ
ไม่เคยนะลองดูซิมันไปได้ไหมอ่ะอาจจะไปไม่ได้ก็ได้นะเว้ย
เหมือนมันสูงเกินไปที่เราจะปีนขึ้นไปนะเนี่ย
บล็อกมันสูงเกินฉลามเดินไม่ได้หรอก
โธ่ไม่มีอะไรพิเศษข้างบนแน่เลยฉันว่า
ผลสรุปก็คือเด็กไม่สามารถที่จะสังเวยได้ คลิปก็คงไม่มีอะไรให้แล้วมั้ง
เหงาเลย
เหงาเลยนะทุกคนนะคงจะมีแค่ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการสังเวยเด็กในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะทุกคน
ฝากกันนะฝากกันเยอะๆเลยกดกันเยอะๆ
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน